สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็สู้กับโรคกรดไหลย้อนมาประมาณ 4-5 เดือนแล้ว แต่ว่าอาการก็ดีขึ้นตามลำดับครับ แต่ว่าบางครั้งอาการก็กำเริบ เพราะว่า ผมคิดว่าผมก็ขาดวินัยบ้าง อย่างเช่นเผลอไปกินบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ย และก็พวกเราอาจจะกิน อาหารบางจำพวกที่ทำให้มีกรดในกระเพาะเพิ่มขึ้น เช่นผลไม้บางชนิด เนี่ยพวกองุ่นพวกเนี้ย แอปเปิ้ลไม่นับนะ สำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ย คงรู้ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าการมีกรดในกระเพาะเยอะๆเนี่ยมันไม่ดีเลย ผมเชื่อว่าคุณไปโรงพยาบาลมาแล้วแหละ แล้วโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะให้ยาพวก Miracid ยาลดกรด หรือพวกกาวิสคอนครับ คือยาพวกเนี้ยมันทำให้กรดในกระเพาะเรา น้อยลง แต่ว่าอาหารบางจำพวกหรือว่าผลไม้เนี่ยมันทำให้ กรดในกระเพาะเยอะขึ้น ดังนั้นเราก็ต้องหลีกเลี่ยงผลไม้บางชนิดที่เพิ่มกรดไหลย้อนครับ หลักๆที่ต้องหลีกเลี่ยงนะครับ นั่นก็คือผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว 1. มะนาว รู้ๆกันอยู่ว่ามะนาวเนี่ยมีรสเปรี้ยวใช่ไหมครับ และมันก็มีกรดซีตริกอยู่ด้วย กรดซีตริกคืออะไร กรดซีตริกคือกรดอ่อนๆที่อยู่ในผักผลไม้บางประเภทครับ กรดซีตริกเนี่ยจะมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ สามารถทำให้กระเพาะระคายเคืองได้ และเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้กระเพาะเราเพิ่มกรดครับ มะนาวนี่แหละตัวดีเลยครับในการทำให้เราไม่หายจากกรดไหลย้อน 2นะครับที่ต้องหลีกเลี่ยงนั่นคือส้มครับ ส้มเนี่ยมันก็มีกรดซีตริกอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นก็ต้องหลีกเลี่ยงนะครับ 3. สับปะรด สับปะรดเนี่ยคนส่วนใหญ่จะกินเป็นอาหารหลังมื้ออาหารใช่ไหม เพราะว่าสับปะรดเนี่ย มีส่วนช่วยในการย่อยอาหาร แต่นั่นสำหรับคนธรรมดาที่ไม่ได้เป็นกรดไหลย้อนครับ อย่างพวกเรากินไปเนี่ยเผลอๆอาจจะแสบท้องกว่าเดิมด้วยครับ 4นะครับ มะเฟือง มะเฟืองเนี่ยมีส่วนช่วยเร่งในการเผาผลาญอาหารมากๆ แล้วมันดีไหม ก็ดีสำหรับคนปกติ แต่อย่างพวกเราก็ ไม่ควรกินครับผม 5. ฝรั่ง 6. เสาวรส 7. องุ่น 8. มะเขือเทศ รวมทั้งซอสมะเขือเทศด้วย 9. มะม่วงดิบ มะม่วงสุก 10. มังคุด ซึ่งอาหารที่ผม พูดมาเนี่ยเป็นผลไม้ที่มี กรดกินแล้วเนี่ยอาการเราอาจจะแย่กว่าเดิม รวมถึงพวกน้ำผลไม้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องอาจจะต้องหลีกเลี่ยงพวกน้ำผลไม้ น้ำส้ม น้ำองุ่นอะไรพวกนี้นะครับ ผมพูดผลไม้มาค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วผลไม้อะไรที่กินได้ล่ะ แอปเปิ้ลไม่มีฤทธิ์เป็นกรดนะฮะ ที่ผมถามหมอก็กล้วยด้วย กล้วยเนี่ยดีมากๆ เพราะกล้วยเนี่ยมันมีส่วนช่วยในการเคลือบกระเพาะด้วยครับ กล้วยที่ผมชอบมากเลยนะ มันมีประโยชน์เยอะมาก รวมทั้งพวก ก่อนจะไปเล่นกีฬาเนี่ย นักกีฬาจะกินกล้วยกัน เพราะว่าจะทำให้มีแรงเพิ่มมากขึ้น ก็นั่นแหละครับผม พวกผลไม้ที่คนเป็นกรดไหลย้อนอยู่ หลีกเลี่ยงการกินไปก่อนนะครับผม เราให้อาการมันดีขึ้นไปก่อน ดีขึ้นแบบว่าไม่มีอาการแน่นอกแล้ว ไม่มีอาการแสบที่คอแล้ว เราค่อยเริ่มรับประทานครับผม ตอนนี้ถ้าอยากกินผลไม้ก็กินกล้วยกับแอปเปิลไปก่อนก็ได้ครับผม ขอให้อาการกรดไหลย้อนของทุกคน หายดีขึ้นในเร็ววันนะครับ ขอบคุณครับ